อ่าเดี๋ยวรอทอดแคบหมูนี้ก็คือทอดเสร็จแล้วเนาะ
ทอดเสร็จแล้ว
อ่าก็คือสูตรมันก็แค่ดัดแปลงจากเห็ดเป็นหมูแค่นั้นเองครับ
ใส่หมูลงก็ได้เหมือนกันแหละอืม อืมเข้าไปแล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
เป็นแบบนี้ นี่ คลุกมาสักพักมันก็จะเข้ากันแบบนี้ครับ
ใส่พริกเยอะๆ
ใส่พริกเยอะๆได้
ใส่หมู
อันนี้ก็คือลงไปผัดแล้วนะครับ เอาไปเดี๋ยวยก
อืมส้มกับ เปรี้ยวพอดีพอดี
พอดี
อร่อย
อ่าวางวางได้เลยเอายาย สวัสดีครับช่องชีวิตใหม่อยู่ที่ใจวันนี้มาเข้าครัวดึกหน่อยนะครับวันนี้ผมจะมาทำน้ำพริกหมูเจหรือว่าน้ำพริกเผา
น้ำพริกหมู
อ่าให้ยายสวัสดีท่านผู้ชมหน่อย
สวัสดีค่ะวันนี้จะมาทำไอ้ น้ำพริกเผา หมูของเจ
เจวันนี้เจอกันดึกหน่อยเนาะถ่ายทำนี้ก็เกือบเกือบสองทุ่มแล้วเนาะ
น่าเจอกันนะ น่าสองทุ่มอ่ะ
ไม่รู้ว่าภาพจะชัดหรือเปล่าตอนนี้ก็คือขั้นตอนไหนอ่ะ
เออ จะมาทอดละ จะ
พาท่านผู้ชมไปเลย
ทัดให้ทัดแต่วันนั้นไม่ทำเลยว่า
อันดับแรกก็คือจะ
ทอดของเจก่อน
เอายายลบมาทางนี้หน่อยให้
เดี๋ยวดู
ใช้เตาถ่านนะครับ อ่านั่นแหละยายอยู่ตรงนี้แหละเออ ผมใช้เตาถ่านในการทอดนะครับอันนี้ก็จะเป็นนี่ ยายเขาดูหน่อยแคบหมูเจเนาะ
นี่ หมูของหมูเจค่ะ
เพื่อจะเพื่อที่จะกินแก้มกับพริกหมูเนาะ
กับน้ำพริกหมู
อืมเราจะเราจะทำการทอดก่อนนะครับ
อ้าวทอดก่อนทอดให้สุกก่อนอย่าห้าม
เมนูนี้พิถันมากนะครับใครทำตามได้นี่อร่อยเลยนะครับเป็นน้ำพริกแบบ
เดี๋ยวมันจะมีน้ำพริกต่อเดี๋ยวก่อนทำไอ้นี่ก่อน
คนไทยชอบอยู่แล้วครับ เครื่องเคียงมีอะไรมั่งยายก็จะมีแคบหมูกับผักเนาะ
ผัก
ผักนี่มีอะไร
แคบหมูก็ผัก
วันนี้มีอยู่มีถั่วเนาะ
มีถั่วมีแตงกวา
มีแตงกวาแล้วก็ม
มะเขือ
ี มะเขือ ทำกันเสร็จก็จะกินข้าวเย็นกันเลยนะครับนี่ กินกันสองคนนี้จะจะทำไม่เยอะนะครับ
ทอดไอ้นี่ก่อน ทำสักถ้วย ก็เยอะเติบ
อ่าเดี๋ยวรอทอดแคบหมู
เสร็จแล้วก็จะไปปรุงไอ้นั่นละ
เสร็จแล้วก็จะ ทำขั้นตอนต่อไปครับ อ่าตอนนี้ก็คือทอดเสร็จแล้วเนาะ
ทอดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปปรุงน้ำปรุงพริกเผา
นี่ครับ อ๋อปิ้งภูเขา
หมู
อ่า
ของเจมีอะไรมาก
อ่าขั้นตอนต่อไปก็ห่นพริกเนาะ
หั่น เอ่อ
ไปหั่นเห็ด
หั่น หั่นเห็ดก่อนมันจะได้ตำง่ายๆไอ้นี่แทนหมู
อันนี้ อันนี้ ใช้แทนหมูก็คือเราใช้เป็นเห็ดนางฟ้าเนาะยายเนาะ
อืมเห็ดนางฟ้า เห็ดอะไรก็ได้แต่เราเอาเห็ดนางฟ้า
แต่เราใช้เห็ดนางฟ้าใช้เป็นไก่เจเป็ดเจก็ได้เนาะ
ได้หมด แต่
เป็ดเจไก่เจก็ได้นะครับแต่ว่าเป็น
มันเตเออมันหมดแล้วเนี่ยเลยเอาเอาเอาเห็ด
อันนี้เราจะใช้เป็นเห็ด
เอาเห็ดทำมา ใครมาขอร้องให้ทำน้ำพริกหมู
ต่อไปก็คือขั้นตอนอะไรยาย
พริก พริกคั่ว
อันนี้ อันนี้พริกที่คั่วเองนะครับ
อ่าคั่วเองสองช้อน
นี่พริกที่คั่วสองช้อน อันนี้จะทำไม่เยอะเนาะ
อ่าทำไม่เยอะเอาแค่สองช้อนเดี๋ยวมันจะเผ็ดอ่า
อ่า พริกคั่วสองช้อน
พริกคั่วสองช้อน
นี่ครับ สูตรง่ายๆเลยนะครับ แล้วก็เห็ดที่เราหั่นเมื่อกี้เนี้ย
แล้วก็เห็ดที่หั่นเมื่อกี้ ลงไป
ตำ ตำรวมกับพริกเลยใช่ไหมยาย
รวมรวมกับพริกเลย
ตำรวมกับพริกเลยนะครับ
แต่ถ้าคนกินหมูได้ก็ใส่หมู
อ่า ก็คือสูตรมันก็แค่ดัดแปลงจากเห็ดเป็นหมูแค่นั้นเองครับ
ใส่หมูลงก็ได้เหมือนกันแหละอืม อืม ก็เหมือนน้ำพริกหมูนั่นแหละแต่อันนี้เอาเห็ด
อันนี้เมนูนี้นี่บอกแล้วคำเดียวว่า แม่เขาทำกินประจำนะครับ จะชำนาญมากเมนูนี้ ตำแหลกเลยไหมยายตำยังไง
แหลกเลยตำแหลกเลย
ตำตำให้เห็ดแหลกเลยใช่ไหม
ตำให้แหลกเลยให้เข้ากันกับพริกอ่ะ
เป็น เป็นเนื้อเดียวกันกับพริกเลยใช่ไหม
อืมให้เนื้อเดียวกันเลย
อ่า
แล้วก็เอามะขามเปียกใส่
เดี๋ยวก่อนนะ มะขามนี่คือแช่น้ำไหมหรือว่าแช่อะไร
แช่นะไอซีอิ๊ว
อ่า มะขามนี่คือที่เป็นน้ำนี่คือหยอดซีอิ๊วลงไปนะครับ
ซีอิ๊วไป
ไม่ได้บีบ ไม่ได้จะบีบออกมาเป็นน้ำใช่ไหมยาย แค่เอาน้ำซีอิ๊ว
ไม่แค่นั้นเองแล้วหยอดแล้วก็
หยอดเข้าไปใช่ไหม
เอามะขามใส่ลงไปแล้วก็
อ่า มะขามเปียก
ตำทั้งมะขาม มันจะได้เข้ากัน
อ๋อ อ๋อ นี่ครับแล้วก็ใส่มะขามเข้าไปอ๋อ
อ่าอืมเนี่ย ใส่ลงไป
แล้วก็โขลกให้เข้ากัน
โขลกให้เข้ากัน
ถ้าบ้านหลังไหนที่เขาไม่อยากโขลกอ่ะ ยายใช้ปั่นเอาได้ไหม
ได้
แต่มันจะไม่
มันไม่เหมือนตำ
ไม่ มันไม่เหมือนตำเนาะ
อืม ใช้ปั่นก็ได้แต่มันไม่เหมือนตำได้เลยเนี่ย
อ่าอันนี้ก็คือเข้ากันแล้ว เป็นแบบนี้
เข้าไปแล้วเนี่ยเป็นแบบเนี้ยเนี่ย
นี่ โขลกมาสักพักมันก็จะเข้ากันแบบนี้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเราก็เอาไปคั่ว
อ๋อ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่ว โอเค
ไปคั่วให้มันสุก
อ่า นอกจากนี้ปรุงอะไรอีกไหม
ให้มันนั่น
ยายมีอีกไหม
ปรุงปรุงปรุงอ่ะ
เอาปรุงเลยเหรอ
น้ำ ปรุงไปเลย
อ๋อ นี่คือแม่เขาจะปรุงไปเลยนะครับ
ปรุงไปให้เสร็จเลยไม่ต้องไอทีเดียว
อันนี้ก็คือเดี๋ยวนะ
น้ำตาลสองช้อน
ให้เขาดูก่อนน้ำตาล
สองช้อน เนี่ยสองช้อนเนี่ย
สองอาเขารู้ สองช้อนกินข้าวเรานี่แหละ
อืมกินข้าวเราเนี่ย
อ่า ใส่เข้าไป
ใส่ไป แล้วก็รสดีกับคนอ
รส รสดีก็คือรสดีเจฝาไทย
เอ
แล้วก็คนอเจเนาะ
อคนอ อืม
คนอหนึ่งก้อน
อืมรสดีช้อน
อ่าใส่ไปรสดีช้อนหนึ่งใส่เข้าไป
อืม
ก็โขลกให้เข้ากัน
โขลกให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราเอาไปผัดกับน้ำมัน
อ่า แล้วก็โขลกเข้าไปเรื่อยๆเนาะ
อืม
ให้มัน
โขลกเข้ากันนะ
อ่าตอนนี้ก็คือเครื่องปรุงแล้วก็ทุกอย่างเข้ากันหมดแล้ว
เสร็จเข้ากันหมดละ
หน้าตาก็จะออกมาแบบนี้ครับ
จะจะไปเอาเนี่ยหน้าตาเดี๋ยว
นี่คือน้ำพริกเผา หรือถ้าเป็นทั้ง
น้ำพริกหมู
ถ้าเป็นทั้งโลกก็คือน้ำพริกหมูนั่นแหละครับ
เออ
น้ำพริกหมูนั่นแหละ
แต่เราใส่เห็ด เดี๋ยวเราไปคั่วกันนะใส่น้ำมันก็ไปไอ้นั่นเลย
ที่ทำนี่คือทำไม่เยอะนะครับ จะกินกันแค่สองคนเนาะ ก็เลยทำไม่เยอะ
เออไม่ต้องค่ะเยอะเอาแค่นี้
แล้วแต่เพื่อนๆไปดัดแปลงสูตรเลยนะครับ
ถ้าใครอยากเผ็ดก็ใส่พริกเยอะ
อ่า ถ้าใครต้องการเผ็ดเดี๋ยวชูหน่อย อ่าเสร็จแล้ว
ๆอ่า
ถ้าใครอยากเผ็ดก็
ใส่พริกเยอะๆ
ใส่พริกเยอะๆได้
ใส่หมู
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
ไอ้นี่ก็ได้
อ่า เดี๋ยวเอาไปคั่วครับ อ่า เราตอนนี้ก็คือเรารอ
จะมาผัด
จะมาเป็นขั้นตอนการผัดใช่ไหมยาย
การผัดละ เอานะ จะใส่แล้ว
เอาเลย อันนี้ก็คือลงไปผัดแล้วนะครับ ผัดใช้เวลานานไหมยาย
ไม่นานสักสิบนาที
สิบนาที
ให้ มะขามไว้มันเข้ากัน
ก็จะ พลิกไปพลิกมาแบบนี้เนาะต้องคนตลอดไหม
อืมพลิกไปอย่างเงี้ยต้องคนอย่างเงี้ยตลอดละเดี๋ยวมันจะไหม้แต่ไฟอ่อนๆไม่เป็นไร
ถ้าไม่คนตลอดมันจะไหม้เนาะ อืม
ไฟอ่อนๆถ้าไฟแรงก็ไหม้ เราจะให้สีมันสดแล้วก็จะต้องทำให้มันนั่น ทำให้สีมัน แดงสวยนะ รับประกันสูตรนี้ไม่ต้องชิม
อ่ะ ตอนนี้ก็ เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วเสร็จละไม่ต้องชิมประกันได้ถ้าใครมากหวานก็ใส่ลงไป
ตักใส่ถ้วยครับ อันนี้คือถ่ายกันอยู่หลังบ้านนะครับเนาะ เดี๋ยวตักใส่ถ้วยเสร็จแล้วจะยกเข้าไปในบ้านครับ เอาไปเดี๋ยวยกเข้าไปใน อ่า เสร็จแล้วก็จะเอามาตั้งไว้ในบ้านแบบนี้นี่
เสร็จแล้วค่ะนี่เอามาตั้งนี่ค่ะ
เสร็จแล้ว นี่ เสร็จแล้วครับ
สวยงามไหมคะ
นี่คือ
อร่อย
น้ำพริกหมูเนาะ
น้ำพริกหมู
อ่า ต่อไปก็ อันนี้คือแคบหมูที่เราทอดไว้เนาะ แคบหมูเจ
อ่าแคบหมูที่ทอดไว้
ต่อไปก็จะเป็นการจัดจานผักเนาะ
เดี๋ยวผักก่อนเดี๋ยวไปจัดจานผัก
อ่าต่อไปครับ อ่า หลังจากที่ เราเตรียมผักเตรียม อันนี้เรียบร้อยแล้วก็จะให้แม่ครัวชิม อ่ะ ชิมให้ท่านผู้ชมดูหน่อยยายว่ารสชาติเป็นยังไง แล้วเราจะกินข้าวกันแล้วเนาะ
อืมเดี๋ยวก็จะกินข้าวละ
ชิมเสร็จแล้ว
อืมส้มกับ เปรี้ยวพอดีพอดี
พอดี
อร่อยอืม
อ่าโอเคส้มเปรี้ยวหวานพอดีเนาะ
อร่อยอร่อยอืม หวานพอดีถ้ามักหวานก็ใส่หวานที่พอดี บอกบอกค่อยเผ็ดเท่าไหร่
ไม่ค่อยเผ็ดนะครับสูตรนี้จะไม่ค่อยเผ็ดเนาะเพราะว่าเราไม่กินเผ็ดกันเท่าไหร่ครับถ้าใครต้องการเผ็ดก็ใส่พริก
อืม ใส่พริกใส่นี่ไป
ใส่พริกปีก
ไม่
อ่า ขั้นตอนสุดท้ายอาชูเหมือนเดิม ให้ ท่านผู้ชมดูหน่อย
อ่า
อ่าวางวางได้เลยเอายายลาท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
สวัสดีค่ะ
อ่า
ถ้าใครชอบคลิปนี้กด
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์
กดติดตาม
และติดตามแล้วก็รอบหน้าจะทำใหม่
อ่าเจอกันใหม่ในคลิปหน้า อ่าไม่รู้ว่ารอลุ้นกันไปว่าจะทำเมนูอะไร
อ่าใหม่ อ่า เออรอลุ้นก่อนสวัสดีค่ะ
อ่าโอเค
เอาเสร็จ